เอาใหม่
เนาะ แม่มึงเอิ้นคือมึงเงินไรบ้าง
รีวิวก่อน โดนัท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดในคอลเลกชันกันนะคะ ยกเว้นสกุชชี่ไม่แท้นะคะ เพราะว่าถ้ารีวิวสกุชชี่ไม่แท้ไปด้วยคือมันจะนานมากเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวแต่สกุชชี่แท้นะคะในคอลเลกชันซึ่งเราก็ทำคลิปไปแล้วแหละ หมายถึงแบบอัดไปแล้วนะคะ แต่มันตัดนะคะ เพราะว่ามันเต็ม คือ ตอนนี้ตรงนี้ก็รกหนักมากเลยนะคะ ก็คือแบบรื้อออกมาเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละนะคะ แต่ ยังไม่ได้รีวิวในอันนี้แล้วก็ อันนี้นะคะ คือขออนุญาตแยกเป็น2 part ละกันเนาะ part แรกก็จะเป็นของผู้ที่กองอยู่ด้านหน้านี่แหละนะคะ และ part ที่2ขอเป็นลิ้นชักนี้กับ ลิ้นชักตัวนี้ละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า ไอ้ที่กล่องข้างหน้าเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปเริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้เรียงตามอะไรหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ หยิบได้ชิ้นไหนคือเอามารีวิวเลยนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นโดนัทยัมมี่แบร์ค่ะ มินิช็อกโกชีสนะคะ ไอศครีมพูนิมารุค่ะ Glow in the Dark Pumpkin นะคะ อันนี้เป็นของโพนิมารุเนาะ แท็กใหญ่มาก เท้าแมวของคาเฟ่ซากุระค่ะ เฮดวันแมวของคาเฟ่ <laughs> เอาใหม่
เนาะ แม่มึงเอิ้นคือมึงเงินไรบ้าง
รีวิวก่อนเบิ้ง รีวิวสกุชชี่อยู่ให้คลิปลง YouTube
ไป ซื้อของ
คือเมื่อกี้ยายมานะคะ ตกใจมากเลยอะ เฮดบันแมวของคาเฟ่ซากุระนะคะ แซนด์วิชของคาเฟ่ดีเอ็นค่ะ ออมเล็ตของ Sunny Kitchen นะคะ มาการอง โพลิ <laughs> นั่นแหละ นี่แท็กน่ารักมากเลย แก้วเปโกะนะคะ ครีมพัฟ Hello Kitty แกะแพทแพซูนะคะ เป็นมินิเนาะตัวนี้ มาแพทแพซู กากิโกริของชวาค่ะ อันนี้เป็นตัว เด็ก ที่เป็นนางฟ้าสักอย่างนะคะ ของแบรนด์วูเนาะ พัมกินคัพเค้กของนิกนะคะ NIC อ่ะ นี่เลย ปังปอนดิสนีย์ค่ะ ครีมพัฟคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ บันป๊อปล่าสีชมพูค่ะ มินิโดนัทยัมมี่แบร์นะคะ บันป๊อปปูล่าคริสต์มาสค่ะ โดนัทคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ชีสเค้กของคาเฟ่ดีเอ็นค่ะ ยัมมี่แบร์ original นะคะ ยัมมี่แบร์ไอศครีม โดนัทไอบลูมค่ะ มาการองคาเฟ่ดีเอ็นค่ะ ตัวนี้ชอบมากเลยเนื้อน้องดีมากเลย บีบมันมากชอบ โดนัท <laughs> เอาใหม่ มาการองสนูปี้ค่ะ สตรอเบอรี่พูนิมารุนะคะ เพนกวินพูนิมารุค่ะ มาการองคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ สมูชิมูชิ นี่เป็น เบสตี้ปังรีของไอบลูมนะคะ ป๊อปคอร์นของจิงเกอร์เบลค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ของออริเกอร์นะคะ บันสนูปี้ค่ะ แมวน้ำในห่วงยางของพี่จอมมี่นะคะ ลิงอาริดี้ค่ะ มัมมี่ของไอบูมนะคะ ใช่ไหม ของบูมหรือของคิวตี้ คิวตี้ เอาใหม่ มัมมี่ของคิวตี้ครีเอทีฟค่ะ หรือของไอบูมวะ สักอย่าง แต่ลายเส้นเป็นคิวตี้นะคะ หรือเขาทำร่วมกัน <laughs> ไม่รู้ บลูเบอรี่ของ Toys Box Shop ทำร่วมกับ Decomain Shop นะคะ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> มีกล้วยพูนิมารุสตรอเบอรี่นะคะ จัมโบ้พายชวา ก็ที่เรียกว่าจัมโบ้เพราะว่ามันจะมีตัวเล็กๆ แต่ว่ามันอยู่ในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยดู EP หน้าเนาะ และชิ้นสุดท้ายใน EP นี้นะคะ ก็คือเช่าเช่าของ Decomain Shop นั่นเอง น้องชิ้นใหญ่มาก เลย โอเคค่ะ ใน EP 1 ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าในกล่องนี้มีอะไรมั่งและในนี้มีอะไรมั่งนะคะ ก็ต้องรอชม EP 2 เลยนะคะ แต่บอกเลยว่ากล่องนี้ของแรก็เยอะอยู่นะคะ แต่ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็แบบส่วนมากในกล่องนี้ ไม่ใช่ส่วนมากสิ ของแรส่วนมากจะเก็บไว้ในกล่องนี้นะคะ โอเคเนาะ ยังไงก็รอติดตาม EP 2 นะคะ ขอบคุณรับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
คือไลค์ไม่สามารถเอาไปแลกเงินได้หรอก แต่ว่ามันเป็นความ มันคือกำลังใจอะเห็นแบบคนไลค์มาแล้วก็ดีใจนะคะ ดีใจที่ชอบอะไรแบบนี้ ไลค์มาก็แบบ คือแบบมีคนไลค์ก็คือแสดงว่าเขาชอบคลิปของเรา เราก็รู้สึกดีนะคะ
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะคะ ยังไงก็ติดตาม EP 2 นะ บ๊ายบาย